สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผม BK1 นะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็มี mod มือถือนะครับหรือ add-on นะครับผมมาแนะนำนะครับให้ทุกคนนะครับได้เล่นกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับผมแนวแบบวันสิ้นโลกนะครับแบบซอมบี้ติดเชื้อกลายพันธุ์อะไรอย่างนี้นะครับวันนี้นะผมก็มี แอดออน มาแนะนำนะครับผมเราจะรับบทเป็นอ่าชายคนหนึ่งนะครับผมในโลกที่กำลังจะล่มสลายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมสร้างโลกให้ดูแบบสดๆเลยนะครับอันนี้เราลงอ่า แอดออนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับทุกคนโอเคมาแล้วนะครับผม นี่ครับ Project Walker นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะอ่านะครับเกิดมาแล้วนะครับผมเขาก็จะมีเป็นนะครับผมไม้เบสบอลมาให้นะครับผมแล้วก็เป็นแบบพวกอาหารกระป๋องนะครับแล้วก็เป็นมีน้ำมาให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ แอดออน อันนี้นะครับหรือ mod อันนี้เนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยจริงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบการเอาชีวิตรอดนะครับผมเนี่ยด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นซอมบี้นะทุกคนดูซอมบี้นี่ครับนี่คือพวกซอมบี้กลายพันธุ์นะทุกคน เราสามารถฆ่ามันได้นะครับ นี่นะครับมันก็ ถ้าซอมบี้เนี่ยที่มันถือพวก อาวุธนะครับมันจะ drop พวกอาวุธด้วยนะถ้าซอมบี้เนี่ยมันใส่เกราะอยู่นะครับมันก็จะ drop พวกเกราะด้วยนะครับ โอเคแล้วก็แอนิเมชันการเดินนะท่าทางดูดิ แบบเหมือนจริงมากนะครับแอนิเมชันคือแบบดูดิ โคตรเจ๋งเลยนะทุกคน นะฮะ แล้วก็ mod อันนี้นะครับเจ๋งอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือว่า เขาเนี่ยจะมีสิ่งก่อสร้างนะครับเกิดขึ้นนะครับโดยอัตโนมัติเลยนะ สิ่งก่อสร้างเนี่ยนะครับเราไปสังเกตดีๆนะครับบางทีมันจะมีของอยู่นะฮะ นี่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 จะมีของ drop นะฮะ นี่นะครับบางทีเนี่ยเราจะได้พวกปืนด้วยนะ แอดออน นี้นะครับมีปืนด้วยนะครับหรือ mod นี้มีปืนด้วยนะ เราสามารถนะครับใช้ปืนได้เลยนะครับแล้วก็ แอดออน นี้นะครับน้ำสำคัญมากนะคุณผู้ชมดูสังเกตจะมีหลอดน้ำนะครับถ้าหลอดน้ำหมดเนี่ยครับเรามีโอกาสที่จะตายได้นะครับอุ้ยโจรโจรโจรนี่ครับมีพวกโจรด้วยนะทุกคน พวกโจรเนี่ยนะครับมันจะปล้นเรานะครับหรือมันจะฆ่าเรานะครับ แต่ถ้ามันเจอซอมบี้นะครับพวกโจรเนี่ยก็จะฆ่าซอมบี้ด้วยนะแต่เราต้องรีบฆ่าพวกโจรก่อนนะครับ ไม่งั้นโจรมันจะฆ่าเรานะครับ โอเคโอเค เดี๋ยวไปดูของด้านบนเนาะเอ้ย โจรเต็มเลยครับ โอ้โหไม่มีของเลยตรงนี้ เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยอ๋อมีชุดเกราะนะครับตรงนี้มี spawner ของพวกโจรแน่เลยนะครับ ถ้าเรามีที่ขุดนะครับผมแนะนำนะครับให้ขุดพวก spawner ออกนะครับมันจะลดการ เกิดนะครับของพวก monster ต่างๆนะครับนี่เราเก็บเนี่ยไล่เก็บของประมาณนี้ทุกคนนะครับแล้วก็กำจัดพวกซอมบี้นะครับนี่นี่กำจัดพวกซอมบี้ให้เรียบร้อยนะยิ่งถ้าเราเจอ spawner ซอมบี้เนี่ยถ้าเรากำจัดมันได้นะครับผม มันจะลดนะครับจะลดพวกซอมบี้ไปได้เยอะเลยนะ อีกาอีกา ผมลองฆ่าอีกาดิ นี่ฆ่าอีกานะครับ คือ mod นี้นะครับ mod หรือ add-on นี้นะครับ จะมีเสียงนะครับ เสียงธรรมชาติด้วยนะ เป็นพวกเสียงนกร้องนะครับผม เสียงธรรมชาติเลยนะครับ ผมแนะนำเลยนะ หมอกนะครับ หมอกค่อนข้างจะหนามากครับ นี่นี่พวกโจรนะทุกคน พวกโจรนะ พวกโจรเนี่ยมันก็จะจัดการพวกซอมบี้นะครับ แล้วก็มันจะมาฆ่าเราด้วยนะ ถ้าเรา ถ้าเราอยู่ใกล้ๆมันนะครับ พวกโจรนี่ฆ่าเราแน่นอน ต้องรีบหนีนะครับเอามีกระสุนนะครับ นี่กระสุนก็สามารถเก็บได้นะ เออ แล้วผมก็ลืมบอกนะครับ พวกปืนนะครับ สามารถแลกได้นะครับ มันจะมีชาวบ้านอยู่นะครับ มันจะมีชาวบ้านอยู่นะครับ เราสามารถแลกปืนจากพวกชาวบ้านได้นะครับ แต่พวกนี้แลกไม่ได้ พวกโจรแลกไม่ได้นะ พวกโจรมันมันมันจ้องจะกำจัดเรานะฮะ นี่ครับ สิ่งปลูกสร้างนะครับ สิ่งปรักหักพังพวกนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ บางทีเนี่ยจะมีของ drop พวกปืน drop นะ ตรงนี้ไม่มีนะครับ มีแต่พวกซอมบี้ โอ้ยได้เลื่อยได้เลื่อย ผมได้เลื่อยมา อู้อู้ ซอมบี้ขึ้นได้ นะครับ เราต้องหาเป็นเป็นค่ายทหารนะครับ เขาบอกว่าค่ายทหารเนี่ยจะมีพวกปืนเยอะนะครับ ตอนนี้ผมติดเชื้อทุกคน เราเนี่ยสามารถติดเชื้อได้นะ ผมบอกเลยนะ ติดเชื้อนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเอาชีวิตรอดโชว์เป็นตัวอย่างนะครับ ว่าการที่เราจะเล่น mod นี้เป็นยังไงนะอู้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 ใจเย็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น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 โอ้โห สับรัวเลยเรา <laughs> ผมได้สับรัวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอมีดก่อนนะ โอเค เนื้อเน่านะครับสำคัญนะ เราสามารถเอาไปแลกนะครับ เป็นพวก เอ่อ อันนี้ได้นะ กระสุนนะครับ เก็บไว้นะครับ แล้วก็ขวดน้ำเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะทุกคน ขวดน้ำนะครับ เราสามารถเอาไปกรอกน้ำนะครับ จากแม่น้ำได้นะ น้ำนี่สำคัญเลยนะครับ กับการเอาชีวิตรอดนะครับ ถ้าน้ำหมดนะครับ เรามีโอกาสตายได้เลยนะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เดี๋ยวผมไปหาที่อื่นก่อนนะครับ หาปืนสักกระบอกหนึ่งน่าจะดีนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมไปตักน้ำแป๊บนึงนะ นี่ครับ เราสามารถเอาขวดน้ำนะ ตักน้ำจากแม่น้ำได้เลยนะ เพื่อเก็บน้ำไว้กินนะครับ แถวนี้เหมือนจะไม่ไม่ค่อยมีบ้านนะครับ ต้องไปที่โล่งๆน่าจะมีบ้านเยอะ อันนี้เหมือนจะเป็นโอ้โจรโจรโจร นึกว่าคนนะครับ บางทีจะมีคนด้วยนะครับ คนจะมาช่วยเราต่อสู้นะครับ แบบพวกมนุษย์ที่อยู่รอดนะครับ บางทีเราก็จะเจอด้วยนะ น่าสำรวจดีนะ ตรงนี้ เดี๋ยวสำรวจเลยแล้วกัน โอ้โห อาหารนะฮะ นี่ครับเราก็สามารถมาหาอาหารแถวนี้ได้เลยนะครับ โทเมโต้โอ้ ได้ค้อนนะครับ นะครับ เราไปสำรวจด้านบนดูนะ ด้านบนไม่มีอะไรนะครับ แต่ผมเห็นซอมบี้แบบแวบๆเห็นซอมบี้แบบแวบๆ พวกผลไม้พวกนี้นะครับ กินเนี่ยเราสาเอาเราสามารถเพิ่มน้ำนะครับ ได้นะครับ พวกพวกผลไม้นะครับ พวกแตงโมอะไรอย่างนี้นะครับ กินเพิ่มน้ำได้นะครับ ไม่มีอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆผมว่าขึ้นที่สูงนะน่าจะมองชัดกว่านะครับตรงนี้มีบ้านนะครับ ฮึบ โดดไปฮึบโดดไป ฮึบ เอ๊ะตรงนี้ผมมาแล้วหรือยังมันจะมาแล้วหรือเปล่าตรงนี้ อ่ะมาไปแล้วนะครับ นี่ครับเราต้องอ่าฟาร์มไปครับผมฟาร์มไป หาทรัพยากรนะครับหรือไม่ก็หาปืนนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคน บางทีเนี่ยปืนนะครับมันบางทีมันก็ drop ตามพื้นด้วยนะครับมันจะมีกล่องเขียวๆนะครับ drop ตามพื้นนะครับอุ้ยได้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 เหมือนเป็นโอ้โหเต็มเลยเหมือนเป็นหมวกนะครับ แต่ถอยก่อนถอยก่อน <laughs> เยอะมากซอมบี้ โอเคโอเค นี่ครับนี่คือการเอาชีวิตรอดนะ ทุกคนกับอ่า mod mod นี้นะครับผมสำหรับ mod นี้นะครับลงได้เฉพาะ Minecraft มือถือนะฮะผม Minecraft Java ลงไม่ได้นะครับสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นบน Minecraft Java ลงไม่ได้นะครับเล่นได้เฉพาะ Minecraft มือถือนะ แล้วก็ผมก็ลืมบอกนะอุ๊ย ตายเฉยเลย <laughs> ผมลืมบอกนะครับว่าถ้าเราตกจากที่สูงนะฮะเรามีโอกาสจะขาหักได้นะ ผมเคยมีประสบการณ์ขาหักตกจากที่สูงมาแล้วนะครับหลังจากที่ผมไปลองเล่นนะ นะครับเราระวังตกจากที่สูงนะครับนี่ครับเสียงธรรมชาตินะทุกคน ก็จะมีเสียงธรรมชาตินะครับผมให้เรา ได้ฟังด้วยนะครับผมบอกเลยเป็นอะไรที่สมจริงมาก ตรงนี้มาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปดูปืนให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนโหมดแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับ mod หรือ add-on นี้นะครับผมก็จะมีปืนให้เราเล่นหลากหลายนะทุกคนปืนเนี่ยนะครับสามารถนะครับผม drop ตามพื้นได้นะครับ นี่ครับอันนี้คือเป็น ปืน เอ เค นะครับที่ผมถืออยู่นะครับนี่นะครับผม นี่ผมทำให้ดูนะ สมมุตินะครับอ่าสมมุตินะ สมมุติเราเล่นเอาชีวิตรอดนะทุกคนเดี๋ยวผมปรับโหมดแป๊บนึงนะครับนี่ครับ สมมุติเราเล่นเอาชีวิตรอดนะครับผมก็จะประมาณนี้ทุกคน นี่ครับ นี่นี่นี่ อุ้ย อุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดเวละ นะครับนี่คือสมมุติเราเล่นเอาชีวิตรอดนะครับผมเราก็ นะครับผมจะยิงปืนแบบนี้เลยนะครับแอนิเมชันการยิงนะครับผม นี่มีปืนหลากหลายเลยนะอันนี้ปืนอ่าลูกซองนะครับ นี่ เล็งได้แล้วด้วยนะครับผมเพียงกดนั่งนะครับหรือกดย่อนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับผม อันนี้เป็นอาร์คนะครับ มี scope ด้วยนะ นะครับ scope ก็เล็งได้ด้วยนะทุกคนโคตรเจ๋งเลย นะนี่ครับผมอันนี้คือ ปืนนะครับผมของ mod นี้นะครับหรือ add-on อันนี้นะครับ เอ็ม สิบหก เอ็ม สี่ ก็มีนะนี่ นี่ <laughs> ยังเจ๋งยังเจ๋ง นะครับถ้าเรายิ่งยิงปืนนะครับ พวกซอมบี้นะครับมันจะได้ยินเสียงนะครับแล้วก็จะ กรูกันมาเยอะเลยนะ ถ้าซอมบี้เนี่ย นะครับยิ่งได้ยินเสียงปืนนะครับมันก็จะกรูกันมาแบบเต็มที่เลย โอ้ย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  นี่ครับผม เอาเอาโดนไฟไปดิ นี่นี่ โอ้ย ใจเย็นใจเย็น นี่ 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 นี่ครับผมโคตรมันเลยผมบอกเลยนะกระสุนหมด กระสุนหมดกระสุนหมด อืม โอเคโอเคผมมากันเต็มแล้วนี่นะครับนี่ที่เป็นคนนะทุกคนอันนี้เป็นคนนะอย่างที่ผมบอกนะครับผมเป็นคนนะครับ คนเนี่ยนะครับมันก็ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะคน ไม่จะบอกนะคนติดเชื้อไปแล้ว อุ้ยผมแตก <laughs> คนน่าจะติดเชื้อไปแล้วนะ โอเคครับทุกคนนะครับนี่ครับอันนี้เป็นมนุษย์ที่รอดชีวิตนะครับผมเราสามารถนะครับผมมาแลกของนะครับผมกับพวกมนุษย์ได้นะครับผมนี่เลยนะครับ เราเนี่ยเอาเนื้อเน่านะครับผมมาแลกเป็น bullet นะครับ bullet เนี่ย bullet อันเนี้ยนะครับสามารถนะเอามาแลกเป็นพวกกระสุนได้นะครับนี่พวกกระสุนนะครับแบบนี้เลยนะครับอ่านะครับนี่พวกกระสุนนะฮะ แล้วก็พวกแร่ steel อะไรอย่างนี้นะครับผมแร่ steel เนี่ยเราเนี่ยสามารถเอามาแลกเป็นปืนได้นะครับผมกับพวกผู้รอดชีวิตนะครับผมจะมีปืนให้เราแลกเยอะแยะมากมายเลยนะนี่เลยนะฮะ ก็ต้องการของตามนี้เลยนะครับก็ลองไปหากันได้นะครับผมโอเคครับทุกคนแล้วก็กล่องเขียวพวกนี้นะครับผมเราสามารถนะครับมาหาได้นะครับผมตาม drop ตามบ้านหรือมันจะมีบางทีเนี่ยจะ drop ตามพื้นนะครับถ้าเรา ทุบกล่องนะครับเรามีโอกาสที่จะได้ปืนนะครับผมหรือได้พวกยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับพวกกระสุนปืนนะครับแล้วก็เป็นพวกเกราะอะไรอย่างนี้นะครับนี่ นี่ครับมันจะ drop แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับก็ลองมาหาดูได้นะครับนี่ อันนี้ผมก็ได้มานะครับผมจากกล่องสีเขียวนะครับแล้วก็จะมีรถด้วยนะครับพวกรถพวกนี้นะครับเราสามารถขับได้นะฮะเราสามารถขับได้ต้องมีกุญแจด้วยนะทุกคนเออต้องมีกุญแจด้วยโอเคนะครับ นี่ใส่กุญแจไปครับ แล้วก็ขับได้เลยนี่ อันนี้คือรถนะ ในแอดออนอันนี้นะครับ โคตรเจ๋งเลย นี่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 โอ้ เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดนะครับเราเอากุญแจออกนะครับเพื่อทำการหยุดนะครับผมหยุดได้นะครับเดี๋ยวลองดูรถนี้ครับรถบรรทุกรถบรรทุก ทุกคนดูครับ นี่นะครับเราเปิดเพื่อใส่กุญแจนะครับ กุญแจเนี่ยใช้แบบเดียวกันได้เลยนะ อันนี้รถบรรทุกนะทุกคน รถแบบกองทัพนะครับของทัพทหารลองชนดูดิเป็นไงชนดูดิเป็นไง ชนดูดิเป็นไง อุ้ยติดติดอะไร <laughs> ติดติดนี่นี่นี่เอาไว้ขับหนีพวกซอมบี้ได้นะแต่มันช้านิดนึงนะสำหรับคันนี้ชนได้ ชนไม่เป็นไร ชนไม่เป็นไร นะฮะ ชนไม่เป็นไรจริงๆด้วย เอาไว้ขับหนีนะครับปรับอะไรได้ไหมปรับเกียร์ได้ไหม ปรับเกียร์ไม่ได้ โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม สำหรับรถนั่นเองนะครับนี่นี่ครับผมแล้วก็จะมีพวกระเบิดนะครับผมหน้ากากกันแก๊สนะครับผมเป็น Night Vision นะครับผมพวกหมวกกันน็อกอะไรพวกนี้ก็จะมีนะครับแล้วก็พวกมีดอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆพวกชะแลงนะฮะมีหมดทุกอย่าง First Aid ก็มีนะครับพวกแร่พวกนี้เนี่ยก็สามารถมาหาได้ นะครับผมตามพื้นดินนะครับผมนี่นี่พวกอาหารนะครับก็เป็น add-on ที่ครบครันเลยนะเดี๋ยวผมลองใส่ Night Vision ให้ดูจะเป็นยังไงนะครับนี่ลองเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมต้องปรับเป็นตอนกลางคืนนะฮะ ตอนกลางคืนแล้วก็ โอเคปึ๊บแล้วก็ใส่เป็น Night Vision นะ นี่ นี่คือใส่ Night Vision นะฮะ จะมีเสียงด้วยนะแบบจี๊ดจี๊ดนะฮะ นี่อันนี้คือไม่ใส่นะครับอันนี้คือใส่ ว้าว โคตรเท่โคตรเท่นะครับแล้วก็เป็นหน้ากากกันแก๊สนะครับเผื่อเราเข้าไปตรงแบบ เอ่อมีมีรังสีรั่วไหลอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ใส่หน้ากากกันแก๊สไปได้นะฮะ นี่ครับแล้วก็ยิงไปเลยครับรัวๆเลย ใครที่มีปืนนะ ผมบอกเลยมันแน่นอนนะฮะ มีปืนให้เราเล่นเลือกเล่นหลากหลายเลยนะผมบอกเลยแบบ ใครที่ชอบ แนวแบบยิงยิงซอมบี้เนี่ยผมบอกเลย add-on นี้เหมาะมากนะครับโอเคครับทุกคนนี่คือเซตการเอาชีวิตรอดของผมนะฮะเราก็สามารถไปหาของตามนี้ได้นะเพื่อเอาชีวิตรอดนะ นี่ครับ นี่ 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 บอกเลย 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 โอ้กระสุนหมด กระ <laughs> สุนหมดต้องใช้ปืนพกแทน นี่ครับผมผมบอกเลยนะสนุกมากนะครับ นี่สนุกจริงๆนะครับแต่เราต้องมีกระสุนเยอะๆนะถ้าเรายิงแบบนี้นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับอย่าไปยิงเยอะนะยิ่งยิงเยอะเนี่ยซอมบี้จะยิ่งได้ยินเสียงนะครับเฮ้ย อันนี้มีหมวกพับจีด้วยว่ะ แต่ไม่มีกระสุนละ ขอดิขอหมวกพับจีหมวกพับจีหมวกพับจีโอ้หมวกพับจีไม่ drop นะฮะ มันก็จะมีโอกาส drop พวกหมวกพวกอะไรที่มันใส่ด้วยนะ ไปผมมีปืน เอช เค ห้า โจรโจร โจร นี่โจร โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ มอดมือถือนะครับผม วันสิ้นโลกนะฮะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมสามารถไปลองเล่นกันได้นะผมบอกเลยสนุกมากนะครับผมเล่นแบบติดงอมแงมเลยนะเออสนุกจริงสนุกจริงนะครับผมลองไปเล่นกันดูได้นะทุกคนอุ๊ยอุ๊ยอันนี้มาวะอันนี้อันนี้มันมาวะนี่แต่ซอมบี้มันตีแรงนิดนึงนะครับถ้าเราเราไม่เราไม่มีเกราะอะไรอย่างนี้นะครับซอมบี้ตีแรงมากนะครับผมแนะนำนะครับเราทำเกราะก่อนนะครับทำเกราะหาปืนก่อนนะค่อยไปค่อยไปบวกนะครับไม่งั้น ไม่งั้นนี่อาจจะมีโอกาสตายได้นะเพราะซอมบี้ตีแรงมากนะครับ โอเค อยากลองระเบิดว่ะเป็นไงระเบิดระเบิด โอ้ปาปุ๊บแบบระเบิดทันทีเลย นะ มีดดิมีอีโต้ไปดิ <laughs> มีมีมีดสับหมูนี่แรงจริงนะ มีดสับหมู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 เฮ้ยผมติดเชื้อว่ะทุกคน นี่ครับเรามีโอกาสติดเชื้อได้นะฮะ ถ้าเราโดนแบบตีตีตีแบบบ่อยๆนะครับ เรามีโอกาสติดเชื้อได้นะครับ ติดเชื้อติดเชื้อ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แอดออน นะครับผม Project Walker นะครับผมสำหรับการเอาชีวิตรอดในโลกนะครับก่อนที่เราจะล่มสลายนะครับผมจะมีพวกซอมบี้กลายพันธุ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมโอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอใหม่ครั้งหน้านะครับจะมารีวิว addon อะไรหรือ mod อะไรก็สามารถรอติดตามชมได้เลยนะครับผมแค่กดติดตามไว้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผม